นิทานเรื่องปัญญาบารมี การแก้ปริศนาธรรมของสัมภวะราชกุมาร พระเจ้าธนญชัย โกพยราช ของราชสมบัติในนครอินทปัตถ์แคว้นกุรุรัฐ พราหมณ์สุจิรัตน์ดำรงตำแหน่งปุโรหิตผู้สอนอรรถธรรมของพระองค์ พระองค์บำเพ็ญพระราชกุศล เช่นทาน ศีล อยู่เป็นนิจ และทรงปกครองเหล่าไพร่ฟ้าประชาชนให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขอย่างถ้วนหน้ากัน โดยทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม วันหนึ่ง พระองค์ทรงผูกปัญหาชื่อว่า ธรรมยาคะ คือปริศนาธรรม โปรดให้พราหมณ์ปุโรหิตมาเฝ้าพระราชทานสักการะเป็นพิเศษ ทรงทำปฏิสันถานแก่ท่านสุจิรัตน์พราหมณ์เป็นอย่างดี แล้วทรงยกปริศนาธรรมขึ้นทรงทูลปรึกษาว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์สุจิรัตน์ เราทั้งหลายได้ราชสมบัติแล้ว ได้ความเป็นอิสราธิบดีแล้ว แต่ยังปรารถนาบุตรคนโตต่อไปอีก เพื่อปกครองแผ่นดินโดยธรรมสม่ำเสมอ และไม่ใช่โดยอธรรม อธรรมนั้นเราไม่พอใจเลย เพราะการประพฤติธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของพระราชามหากษัตริย์โดยแท้ ท่านสุจิรัตน์เราทั้งหลายจะไม่ถูกนินทาว่าร้าย ทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยเหตุใด และเราทั้งหลายจะได้รับเกียรติยศเกียรติคุณทั้งในมนุษย์และเทวดาได้ด้วยประการใด ขอท่านพราหมณ์ได้โปรดบอกเหตุนั้นด้วยเถิด ท่านพราหมณ์เหล่าทั้งหลายปรารถนาจะประพฤติตามอรรถตามธรรม ขอท่านพราหมณ์ได้โปรดแสดงอรรถและธรรมนั้นด้วยเถิด ท่านพราหมณ์สุจิรัตน์ทบทวนปัญหาโดยถี่ถ้วนแล้ว เห็นว่าพระราชปุจฉานี้เป็นพุทธวิสัย ควรจะถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ควรจะถามพระโพธิสัตว์ผู้ทรงบำเพ็ญบารมีธรรม ท่านพราหมณ์สุจิรัตน์ไม่สามารถจะทูลตอบพระราชปุจฉานี้ได้ เมื่อตอบไม่ได้ก็ไม่มีทิฏฐิมานะว่าตนเองเป็นบัณฑิตหรือไม่อวดฉลาด จึงกราบทูลบังคมว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท นอกจากท่านวิทุระพราหมณ์แล้ว ไม่มีใครที่สมควรจะกราบทูลชี้แจงข้ออรรถข้อธรรมให้แจ่มแจ้งได้ขอเดชะ พระเจ้าโกพยราชจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์มาเถิด เราจะส่งท่านไปยังสำนักของท่านวิทุระพราหมณ์ ท่านจงนำทองคำแท่งนี้ไปมอบให้แก่ท่านพราหมณ์วิทุระเถิด เพื่อรับการเรียนรู้ข้ออรรถข้อธรรมจากท่าน ท่านพราหมณ์สุจิรัตน์ราชปุโรหิตรับพระราชโองการแล้ว จึงเดินทางไปยังสำนักของพราหมณ์วิทุระ กราบเรียนถึงเหตุที่มาให้ท่านทราบ ท่านก็ไม่อาจจะบอกข้ออรรถข้อธรรมนั้นได้ จึงแนะนำให้ไปหาลูกชายภัทรการ ภัทรการก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้จึงแนะนำให้ไปหาน้องชายชื่อสัมภวะ ท่านพราหมณ์สุจิระราชปุโรหิตได้ฟังดังนั้นแล้วก็อุทานว่า ท่านทั้งหลายเอ๋ยข้อธรรมนี้น่าอัศจรรย์จริงหนอเท่านี้ยังไม่พอใจเราเลยพ่อกับลูกสองคนไม่มีปัญญารู้แจ้งธรรมนี้ ถูกถามแล้วก็ไม่อาจบอกข้ออรรถข้อธรรมได้ ก็เด็กๆถูกถามข้ออรรถข้อธรรมแล้วจะรู้ได้อย่างไรเล่า สัญชัยกุมารได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ท่านพราหมณ์เรายังไม่ได้ถามสัมภวกุมารเลยโปรดอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเธอยังเป็นเด็ก ท่านลองถามสัมภวกุมารแล้วเธอจะบอกข้ออรรถข้อธรรมให้แก่ท่านเข้าใจได้ พระจันทร์ปราศจากเมฆหมอกโคจรไปในอากาศส่องแสงสว่างไสว ลวงหมู่ดวงดาวทั้งปวงในโลกมีรัศมีฉันใด สัมภวกุมารแม้จะยังเป็นเด็กอยู่ก็จริงก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อไพโรธล่วงบัณฑิตทั้งหลายเพราะมีปัญญาเฉียบแหลม ท่านพราหมณ์เดือนห้าในฤดูคิมหันย่อมสวยงามยิ่งกว่าเดือนทั้งหลายอื่นๆมีต้นไม้ดอกไม้สวยงามฉันใด สัมภวกุมารแม้จะยังเป็นเด็กอยู่ก็ฉันนั้นย่อมล่วงบัณฑิตทั้งหลายเสียได้เพราะมีปัญญาหลักแหลม ท่านพราหมณ์ม้าดีรู้ด้วยฝีเท้าโคกำลังรู้ได้ในเวลาลากเข็น โคนมรู้ได้ในเวลามีน้ำนม บัณฑิตรู้ได้เมื่อเจรจาฉันใด สัมภวกุมารก็ฉันนั้น ท่านพราหมณ์สุจิรัตน์ราชปุโรหิตได้ฟังดังนั้นจึงตรงไปยังสำนักของสัมภวกุมารแจ้งให้ทราบว่าพ่อกุมารน้อยพระเจ้าโกพยราชผู้เรืองพยศหรือชาโปรดส่งเรามาเป็นทูตพิเศษ ท้าวเธอทรงผูกปริศนาธรรมขึ้นโดยโปรดให้ถามดังที่กล่าวแล้ว พ่อกุมารน้อยขอพ่อได้โปรดกล่าวแก้ข้ออรรถข้อธรรมนั้นด้วยเถิด สัมภวโพธิสัตว์ได้ฟังปริศนาข้ออรรถข้อธรรมนั้นแล้วปริศนานั้นแจ่มแจ้งแก่เธอ เหมือนดวงจันทร์เพ็ญปรากฏในท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอกฉะนั้น แล้วบอกแก่ท่านสุจิรัตน์ปุโรหิตว่าท่านพราหมณ์บุคคลที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดตรัสถามแล้ว พึงกราบทูลกิจที่ควรทำในวันนี้ไปให้ทำในวันพรุ่งนี้ พระเจ้าอยู่หัวก็อย่าทำตามเลยในเมื่อมีพระราชภาระเกิดขึ้น ท่านพราหมณ์บุคคลที่พระเจ้าอยู่หัวตรัสถามพึงกราบบังคมทูลเป็นการภายในเท่านั้นไม่ควรให้เสด็จไปในทางผิดเลย เป็นดุจคนโง่เขลาเบาปัญญาไม่มีความคิดฉะนั้น ผู้เป็นพระราชามหากษัตริย์นั้นไม่ควรลืมพระองค์ไม่ควรประพฤติอธรรมไม่พึงทรงข้ามในที่มิใช่ท่า ไม่พึงทรงขวนขวายในสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ พระราชามหากษัตริย์องค์ใดทรงทราบว่าควรทำตามฐานะเหล่านี้ พระราชามหากษัตริย์พระองค์นั้น ทรงประพฤติธรรมสม่ำเสมอ ทรงเป็นธรรมิกราช พระผู้ทรงธรรม ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหาร มัชฌะมังสาหาร ในมณฑลเกษตรก็งอกงามไพบูลย์ เกื้อกูลให้อาณาประชาราษฎร์เป็นสุขสำราญ บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้ากัน พระราชามหากษัตริย์พระองค์นั้นก็ทรงเจริญทุกเมื่อ ดังดวงจันทร์ในวันเพ็ญฉะนั้น ย่อมทรงเป็นที่รักของพระประยุรญาติทั้งหลาย และทรงเป็นพระปิยมหาราชของปวงชนด้วย ทรงรุ่งเรืองในหมู่มิตร ท้าวเธอทรงมีพระปรีชาหลักแหลม เมื่อเสด็จสวรรคาลัยแล้ว ย่อมสถิตในทิพยสุขดังนี้แล สัมภวะราชกุมารได้กล่าวแก้ปัญหาข้ออรรถข้อธรรมของพระเจ้าโกพยราช ตรัสถามดังพระราชประสงค์ จัดเป็นปัญญาบารมีชนี้แล นิทานเรื่อง ปัญญาอุปบารมี ความเป็นบัณฑิตของมโหสถบัณฑิต พระเจ้าวิเทหราชเสวยราชสมบัติณกรุงมิถิลา แคว้นวิเทหรัฐ ท้าวเธอมีราชบัณฑิตประจำสำนักอยู่ห้าคน คือเสนกะ ปุกกุสะ กามิน และเทวิน ซึ่งแต่ละคนมีปัญญาสามารถถวายคำปรึกษาในราชกิจของอาณาจักรให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ยังความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดแก่วิเทหรัฐได้โดยชอบโดยควร เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงได้บัณฑิตมาอีกหนึ่งคน ชื่อมโหสถ เป็นพระโพธิสัตว์อุบัติในครรภ์ของนางสุมนา ภรรยาของท่านศิวิรัตถกะเศรษฐี ภูมิลำเนาอยู่ในปาจีนยุวมัชคาม แห่งกรุงมิถิลานั้น เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมตั้งแต่แรกเกิด พอออกจากท้องมารดา เธอก็พูดได้ทันที มีแท่งยาติดมือมาตั้งแต่เกิดด้วย พอออกจากท้องมาก็ร้องถามแม่ว่า มีคนไข้ที่ไหนบ้างเธอจะรักษา บิดามารดาได้ช่วยกันทนุถนอมเลี้ยงดูด้วยดี ต่อมามีผู้ริษยากลั่นแกล้งมโหสถ จนถูกเนรเทศออกจากเมืองไป แล้วไปอาศัยอยู่ในบ้านช่างหม้อ หาเลี้ยงชีพทางปั้นหม้อขาย เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมีความคับขันขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้อำมาตย์ออกติดตาม พร้อมด้วยของพระราชทานพบตัว แล้วให้กหาปณะพันหนึ่ง เสื้อผ้าหนึ่งสำรับ ซึ่งเป็นของพระราชทานแก่มโหสถบัณฑิต แล้วพาเข้าไปยังพระราชสำนัก เมื่อไปถึงอำมาตย์จึงนำความกราบทูล ให้ทรงทราบล่วงหน้า มีรับสั่งว่า พบมโหสถที่ไหน อำมาตย์จึงกราบทูลว่า มโหสถปั้นหม้ออยู่ที่บ้านช่างหม้อครับ พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบว่ามโหสถไม่ได้เป็นศัตรู จึงรับสั่งให้มาเฝ้าในตำหนักเดิม มีรับสั่งถามมโหสถว่า คนบางพวกไม่ทำชั่วเพราะเหตุแห่งความเป็นผู้มียศใหญ่ คิดว่าเรามีความสุขสมบูรณ์แล้วเราไม่ควรทำบาป คนบางพวกไม่ทำชั่วเพราะกลัวถูกติฉินนินทา ถูกติเตียนโดยคิดว่าคนมุ่งร้ายเขาคอยจ้องจะติเตียนเขา คนบางพวกไม่ทำชั่วเพราะกลัวถูกฟ้องร้องต่อเจ้านายผู้ใหญ่โดยคิดว่าคนทั้งหลายจะติเตียนเจ้านายว่าเลี้ยงคนผิด ก็ตัวเจ้าเป็นผู้สามารถมีความคิดความอ่านอันโล่งโปร่ง เหตุไรจึงไม่ชิงราชสมบัติเรา เพราะคนอย่างเจ้าถ้าหากหวังจะครองราชสมบัติในชมพูทวีปก็ย่อมทำได้ มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ประพฤติชั่ว เพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถูกทุกข์กระทบแล้วถึงมีทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ เมื่อถึงความวิบัติตามสภาพ ก็ไม่ละทิ้งธรรม เพราะความรักหรือความชัง พระเจ้าอยู่หัวปรารถนาให้ทดลองมโหสถจึงตรัสว่า บุคคลถอนตนจากความยากไร้เข็ญใจ ตั้งอยู่ในความมั่งคั่ง ทั้งด้วยความอ่อนแอหรือแข็งแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก่อนหลังประพฤติธรรมก็ได้มิใช่หรือ มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ บุคคลนั่งหรือนอนใต้ร่มเงาต้นไม้ใด ไม่ควรหักกิ่งไม้นั้น เพราะผู้หักกิ่งไม้นั้นๆ ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนชั่วช้า กราบทูลต่อไปว่า บิดาของข้าพระบาทก็ดี ข้าพระบาทเองก็ดี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ชุบเลี้ยงอย่างใหญ่หลวง ไฉนเล่าข้าพระบาทจะคิดเช่นนั้นได้เล่า ข้าพระบาทจะเป็นคนกับเขาได้หรือ แล้วทูลท้วงต่อไปว่า นรชนรู้แจ้งแม้เล็กน้อยจากท่านผู้ใด และท่านผู้เป็นสัตตบุรุษเหล่าใด บรรเทาซึ่งความเคลือบแคลงอันเกิดแก่นรชนนั้น กิริยาของท่านผู้นั้นเทียวเป็นดังเกราะ เป็นที่พึ่งของนรชนนั้น บัณฑิตไม่ควรตัดไมตรีจิตจากผู้นั้นไปเสีย พระราชาทรงสดับเช่นนั้นแล้วทรงดีใจ ตรัสยกพระโพธิสัตว์ไว้ในตำแหน่งอธรรมมานุศาสตร์ ทรงนำเทพปัญหามาตรัสถาม พระโพธิสัตว์ก็กราบทูลให้ทรงทราบทุกประการ ข้อที่มโหสถโพธิสัตว์ได้แก้ปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็สำเร็จด้วยปัญญา ปัญญานี้จัดเป็นปัญญาอุปบารมี ฉะนี้แล ปัญหาสี่ข้อของเทวดา เทวดาผู้สิงสถิตที่นพดลมหาเศวตฉัตรถามปัญหาสี่ข้อต่อพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ทรงตรัสถามมโหสถ มโหสถจึงแก้ถวายดังนี้ หนึ่ง บุคคลประหารกายผู้อื่นด้วยมือด้วยเท้า และประหารปากผู้อื่นด้วยมือ คนผู้ประหารนั้นกลับเป็นที่รัก เชิดชูของผู้ถูกประหารนั้น ข้อนี้ได้แก่ใครกัน มโหสถตอบว่า ขอเดชะ เมื่อใดลูกน้อย นอนบนตักมารดา ร่าเริง ยิ้มหวานเล่นประหารมารดา เมื่อนั้นมารดาก็ทำตะคอกลูกน้อยว่า เจ้าอันธพาล เจ้ามหาโจร ตีแม่ทำไม พร้อมกันนั้นก็สวมกอดบุตรน้อย แนบอกให้ดื่มนม ลูกน้อยนั้นแหละเป็นที่รักของมารดา ผู้ถูกประหารเช่นนั้น สอง บุคคลด่าผู้อื่นตามความพอใจ แต่ไม่อยากให้ผู้อื่นถูกด่านั้นถึงพยันตราย บุคคลผู้ถูกด่ากลับเป็นที่รักของผู้ด่า ข้อนี้ได้แก่ใครกัน มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ แม่บอกลูกอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ ให้ไปตลาด ลูกกลับบอกแม่ ให้ขนมหนูก่อนสิ แม่ก็ให้ลูกกินขนม หมดแล้วก็ให้ไปเล่นเสีย ไม่ยอมไปตลาด แม่ก็ด่าว่า เจ้าลูกวายร้าย เจ้าลูกโจร เจ้าหลอกแม่ เจ้ากินขนมแม่หมดแล้วก็ไม่ไป ลูกชายถูกด่าเช่นนั้นก็หลบไปเล่นอีก เล่นเพลินตกเย็นกลับเข้าบ้านไม่ได้ เพราะประตูใหญ่ปิดต้องไปอาศัยนอนบ้านของญาติ ฝ่ายแม่เห็นลูกชายหายไป คอยดูต้นทาง กระวนกระวายเป็นทุกข์เป็นร้อนตลอดคืน ออกตามถามหมู่ญาติพบแล้วรับขวัญกลับบ้าน ข้อนี้ได้แก่แม่นั่นแล สาม บุคคลกล่าวตู่กันด้วยคำเท็จ คำเลาะแหละต่อกัน ต่างถากถางกัน เมื่อนั้นกลับเพิ่มความรักยิ่งขึ้น ข้อนี้ได้แก่ใครกัน มโหสถกราบทูลว่า เมื่อใดภรรยาและสามีอยู่ด้วยกัน ในที่ลับสองต่อสอง เมื่อเล่นหัวกันด้วยความเสน่หาตามวิสัยของโลก กล่าวตู่กันด้วยคำไม่จริงว่า เธอไม่รักฉันสักนิดเลย เขาว่าเธอไปมีคนรักใหม่ สามีภรรยาต่างพูดจากันเลาะแหละอย่างนี้ กลับได้ความรักในกันและกันอย่างดูดดื่ม ข้อนี้ได้แก่สามีภรรยานั่นแล สี่ บุคคลนำข้าว น้ำ ผ้าผ่อน ท่อนสบาย และเสนาสนะไปแล้ว ชื่อว่าเป็นอันนำไปแล้ว แต่บุคคลเหล่านั้นกลับเป็นที่รักที่นับถือบูชาของเจ้าของข้าว น้ำ ยิ่งนัก ข้อนี้ได้แก่ใครกัน มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ ปัญหานี้เทวดากล่าวหมายเอาสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม จริงอยู่ตระกูลทั้งหลายผู้มีศรัทธาในโลกนี้ บริจาคทานแล้วก็ยังปรารถนาจะบริจาคอีก เมื่อสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมรับข้าวน้ำไปเช่นนั้น ทายกผู้บริจาคก็ได้ความเลื่อมใส มีความรักเคารพ นับถือบูชาในสมณพราหมณ์เหล่านั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป นิทานเรื่องปัญญาปรมัตถบารมี กุศลกรรมบทสิบของพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชเสวยราชสมบัติในกรุงมิถิลา วิเทหรัฐ พระโพธิสัตว์เป็นมโหสถบัณฑิต พระราชาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งปุโรหิตผู้ทรงธรรมานุศาสตร์ แสดงธรรมนำพระเจ้าวิเทหราชให้บริจาคทาน สมทานศีล ตั้งพระองค์อยู่ในกุศลกรรมบทสิบ คือ หนึ่ง กุศลกรรมทางกายสาม คือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดทางประเวณี กุศลกรรมทางวาจาสี่ หนึ่ง ไม่พูดปดมดเท็จ สอง ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกกัน สาม ไม่พูดคำหยาบสกปรกลามก สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ กุศลทางใจสาม หนึ่ง ไม่ละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่น สอง ไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น สาม เห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรม เป็นสัมมาทิฏฐิ แว่นแคว้นของพระองค์นั้นเหมือนการมีพระพุทธเจ้า โปรดให้จัดสถานที่ฟังธรรมทั่วราชอาณาจักร มโหสถบัณฑิตก็แสดงธรรมโปรดประชาชนให้อยู่ในศีลในธรรม บ้านเมืองมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข มีพราหมณ์ขอทานอยู่คนหนึ่ง เก็บรวบรวมทรัพย์ได้ประมาณพันกระสาบ กระสาบหนึ่งราวสี่บาท เอาไปฝากไว้กับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเที่ยวขอทานต่อไป พราหมณ์ผู้รับฝากเอาทรัพย์ไปใช้สอยเสียหมดสิ้น เมื่อพราหมณ์ขอทานมาทวงคืนก็ไม่มีให้ จึงจำใจยกลูกสาวอายุราว สิบเจ็ดสิบแปด ให้เป็นเมียพราหมณ์แก่นั้น พราหมณ์ขอทานได้พาภรรยาสาวสวยไปอาศัยอยู่ในตำบลหนึ่งตามอัธยาศัย ตามประสาคนแก่มีเมียสาวคราวลูก ภรรยาแอบมีชู้กับพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่ง ออกอุบายลวงให้ผัวแก่ไปหาคนรับใช้มาให้ พราหมณ์แก่จำต้องออกจากบ้านไปขอทาน เพื่อให้ได้ทรัพย์สำหรับมาจ้างคนใช้ ขอทานได้ทรัพย์มาประมาณเจ็ดร้อยกระสาบ คิดถึงเมียใจจะขาด จึงรีบเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทางหยุดพักกินอาหาร เปิดถุงย่ามควักเอาสตูก้อนสตูผง ข้าวตูข้าวตากที่เมียใส่มา กินอิ่มแล้วทิ้งถุงไว้ไปกินน้ำ งูเห่าตัวหนึ่งได้กลิ่นอาหารจึงเลื้อยเข้าไปกินอาหารที่อยู่ในย่าม พราหมณ์ไม่ทันที่จะพิจารณา คว้าได้รวบปากรูดหูสะพายบ่าออกเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้าน เทวดาที่สิงอยู่ตามพุ่มไม้จึงแสดงนิมิตให้ปรากฏ เป็นเสียงแว่วที่หูของพราหมณ์เฒ่าว่า ถ้าวันนี้ท่านถึงบ้านเมียตาย ถ้าท่านพักกลางทางตัวท่านตาย พราหมณ์ได้ยินเสียงนั้นก็หยุดฟัง ฟังจนชัดเจนแล้วตกใจกลัวเป็นกำลัง แต่ก็ยังเดินทางต่อไป วันนั้นเป็นวันอุโบสถขึ้นสิบห้าค่ำ พระโพธิสัตว์กำลังแสดงธรรมอยู่ที่โรงธรรม มีประชาชนฟังกันอย่างเนืองแน่น พราหมณ์เฒ่าจึงได้เข้าไปนั่งฟังอยู่ที่ท้ายศาลา พระโพธิสัตว์สังเกตเห็นพราหมณ์แก่คนนั้นมีหน้าตาอันเศร้าหมอง ท่านจึงเรียกให้เข้ามาหา ถามถึงเหตุนั้น เมื่อได้ฟังเรื่องราวตลอดแล้ว จึงพิจารณาโดยรอบคอบว่า เหตุที่ทำให้คนและสัตว์ตายนั้นมีมากด้วยกัน แต่เท่านี้จะตายด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อคิดทบทวนพิจารณา ก็มองเห็นเหตุว่าในย่ามนั้นน่าจะมีสัตว์ร้าย เช่นงูเป็นแน่ ถ้าตาเฒ่าพักกลางทางแล้วแก้ย่าม ควักของกิน งูก็จะกัดตาย ถ้าไปถึงบ้าน เมียเห็นเข้าดีใจรับย่าม แก้ย่ามออก ควักย่ามหาเงินทอง งูก็จะกัดตายอีก ความก็สมกับที่เทวดาบอก จึงถามพราหมณ์เฒ่าว่าในย่ามมีอะไร พราหมณ์เรียนท่านว่า มีสตูก้อนสตูผงขอรับ วันนี้ท่านกินอาหารที่ไหน เมื่อท่านไปกินน้ำ ท่านทิ้งย่ามไว้หรือเปล่า ท่านผูกปากย่ามหรือเปล่า กินน้ำแล้วกลับมาท่านตรวจดูย่ามหรือเปล่า เราแน่ใจว่างูเลื้อยเข้าไปขดอยู่ในย่ามของท่านนั้น ท่านจงวางย่ามของท่านตรงกลางสนามนี่ ค่อยๆแก้ปากถุงออก ถอยออกมายืนห่างๆ เอาไม้ยาวๆเขี่ยปากถุงให้เปิดออก เคาะเคาะย่ามดูก็จะรู้กันละ พราหมณ์เฒ่าฟังพระโพธิสัตว์มีความสลดใจ แก้ย่ามออกกลางสนาม ท่ามกลางหมู่คน งูเห่าดำ พิษร้ายเลื้อยออกมาแผ่แม่เบี้ย ฉวัดเฉวียน คำพยากรณ์ของพระโพธิสัตว์ปรากฏดังคำพยากรณ์ของพระสัพพัญญู มหาชนต่างปรบมือส่งเสียงสาธุการแสดงความปลาบปลื้มต่อพระโพธิสัตว์ยิ่งนัก ในขณะนั้นฝนแก้วเจ็ดประการก็ตกลงมาเหมือนฝนลูกเห็บ เสียงสาธุการดังสนั่นหวั่นไหวปานว่าแผ่นดินจะถล่มเพราะการแก้ปัญหาเช่นนี้ไม่ได้แก้ได้ด้วยอำนาจของชาติชั้นวรรณะ มิใช่ด้วยกำลังอำนาจของตระกูล มิใช่ด้วยกำลังของประเทศมิใช่ด้วยกำลังของเทพเจ้าบันดาลมิใช่ด้วยอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์มิใช่ด้วยอำนาจทรัพย์สำเร็จได้ด้วยกำลังปัญญา ปัญญาเท่านั้นช่วยให้สำเร็จได้ ท่านพราหมณ์เฒ่าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประทับเป็นประมุขอยู่ท่ามกลางมหาชนนั้น ถวายพระพรมงคลว่าขอเดชะทั้งที่ฝ่าละอองธุลีพระบาททอดพระเนตรเห็นท่านมโหสถบัณฑิตทรงปัญญามีภูมิปัญญาสูงนักอีกทั้งเฉียบแหลมลึกซึ้งนัก ชื่อว่าเป็นลาภใหญ่ที่พระองค์ได้ดีแล้ว เมื่อทูลสรรเสริญบารมีของพระเจ้าอยู่หัวอย่างนั้นแล้วจึงนำทรัพย์ออกมาจากย่ามยกย่องสรรเสริญท่านมโหสถบัณฑิตหมายยกให้เป็นรางวัลด้วยความยินดีกล่าวว่า ท่านเป็นผู้เปิดหลังคาคือกิเลสได้แล้วเป็นผู้เห็นแจ้งในสิ่งทั้งปวง ความรู้ของท่านเป็นกำลังปานพระสัพพัญญุตญาณ ข้าพเจ้ามีทรัพย์อยู่เจ็ดร้อยกษาปณ์ขอบูชาท่าน ขอท่านได้โปรดรับไว้ด้วยเถิดข้าพเจ้ามอบให้ทั้งหมดข้าพเจ้ารอดชีวิตก็เพราะท่านและได้ช่วยภรรยาของข้าพเจ้าให้ปลอดภัยโดยกล่าวอ้อนวอนว่า โปรดด้วยเถิดถ้าข้าพเจ้ามีมากกว่านี้อีกเป็นแสนแสนล้านล้านก็จะยกให้ท่าน แต่นี่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเท่านี้ก็ขอให้เท่านี้ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าบัณฑิตทั้งหลายไม่ยอมรับรางวัลเพราะคำพูดที่ตนพูดเพราะๆนั้นท่านพราหมณ์จงวางถุงทรัพย์ลงตรงนี้ก่อนนี่เราเพิ่มให้ท่านอีกสามร้อยกษาปณ์รวมของท่านด้วยเป็นหนึ่งพันกษาปณ์ ท่านจงกลับไปที่บ้านเถิดจากนั้นมโหสถบัณฑิตก็ได้ถามพราหมณ์ว่า ใครใช้ให้ท่านไปขอทาน ภรรยาของข้าพเจ้าขอรับ ภรรยาของท่านแก่หรือสาวมโหสถถามยังสาวอยู่ขอรับ ถ้าเช่นนั้นภรรยาของท่านต้องการให้ท่านไปห่างๆเธอเพื่อเธอจะได้ประพฤติตามใจชอบเมื่อท่านนำทรัพย์นี้ไปให้นางก็จะเอาไปปรนเปรอชายชู้ท่านควรจะเอาไปซ่อนไว้ในที่หนึ่งก่อนแล้วจึงเข้าบ้าน พราหมณ์เฒ่าไปถึงใกล้บ้านจึงเอาทรัพย์ซ่อนไว้ในโคนต้นไม้แห่งหนึ่งแล้วจึงเข้าไปในบ้านเวลาเย็น ฝ่ายภรรยากำลังรื่นรมกับชายชู้ เมื่อพราหมณ์เคาะประตูบ้านจึงจำได้ จึงรีบให้ชายชู้หลบแอบซ่อนอยู่ที่บานประตู เปิดประตูให้พราหมณ์เข้ามาข้างใน ชายชู้ก็หลบออกไปนอกประตู ยืนแอบชายคาอยู่ นางทำเป็นดีอกดีใจรับหน้าผัว กอดหน้ากอดหลัง เสแสร้งเพื่อไม่ให้ผัวจับได้ รับถุงย่ามมาแล้วแก้ออก ไม่เห็นมีอะไรจึงถามว่า ท่านไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือ พราหมณ์จึงตอบว่า ได้ทรัพย์มาพันกระสาบ ท่านเอาไปไว้ที่ไหน เอาซ่อนไว้ที่โคนต้นไม้นั้น พรุ่งนี้จะไปเอามาให้ ชายชู้ที่ยืนแอบฟังอยู่ ก็รู้ความนั้นจึงรีบไปเอาทรัพย์นั้นแล้วหลบหนีไป พอรุ่งเช้า พราหมณ์ก็ได้ไปเอาทรัพย์แต่ไม่พบ จึงตรงไปหาพระโพธิสัตว์เล่าความนั้นให้ทราบ พระโพธิสัตว์ถามว่า ท่านบอกเรื่องนี้แก่ภรรยาให้รู้หรือเปล่า บอกขอรับ พระโพธิสัตว์ก็ถามต่ออีกว่า ภรรยาท่านมีพราหมณ์ที่คุ้นเคยกันอยู่บ้างไหม มีอยู่หลายคนขอรับ ตัวท่านมีอยู่บ้างหรือไม่ พระโพธิสัตว์ถาม มีเหมือนกันขอรับ พระโพธิสัตว์จึงให้จัดเสบียงอาหาร เพื่อเอาไปเลี้ยงดูพราหมณ์เหล่านั้น ได้เจ็ดวัน แล้วแนะนำให้พราหมณ์เชิญแขกสักสิบสี่คน เป็นของภรรยาเจ็ดคน เป็นของตนเจ็ดคน ให้ลดลงวันละสองคน ของตนหนึ่งคน ของภรรยาหนึ่งคน วันที่เจ็ดก็จะเหลือสองคน แล้วเชิญพราหมณ์ผู้คุ้นเคยกับภรรยาต่อไปอีกเจ็ดวัน คนไหนมาเป็นนิจแล้วให้ไปบอกพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว จึงส่งให้คนไปเชิญพราหมณ์หนุ่มคนนั้นมาไต่ถามถึงเรื่องนั้น ก็ได้ความจริงทุกประการ พราหมณ์หนุ่มนั้นก็ได้ไปนำทรัพย์มาคืน พระโพธิสัตว์จึงตรัสถามพราหมณ์เฒ่าว่า ท่านจะเลี้ยงนางพราหมณีคนนี้ไว้เป็นภรรยาอีกหรือไม่ เมื่อพราหมณ์เฒ่ารับว่าจะเลี้ยงต่อไป พระโพธิสัตว์จึงจัดการลงโทษพราหมณ์หนุ่มในฐานะเป็นขโมย และลงโทษนางพรามณีฐานร่วมโจรและเนรเทศทั้งสองคน เลี้ยงดูพราหมณ์เฒ่าไว้ในบ้านเรือนของตนให้อยู่เย็นเป็นสุขโดยควรแก่อัตภาพตราบเท่าชีวิตของพราหมณ์นั้น มโหสถพระโพธิสัตว์ได้เปลื้องพราหมณ์เฒ่าให้พ้นจากอันตรายนี้จัดเป็นปัญญาปรมัตถบารมี